สวัสดีค่ะ วันนี้เกดจะนำเทคนิคง่ายๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ หลายคนอยากลดน้ำหนักแต่ไม่ได้ผลสักที ปัญหาข้อแรกเลยที่อยากจะนำมาฝากเพื่อนๆคือเราทำแบบไม่มีความสุข เพราะว่าการที่เราทำไปแบบฝืนตัวเองบังคับตัวเองเครียดจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยรับรองผลที่ได้มันย่อมเห็นผลได้ไม่ชัดเจนเหมือนคนที่แบบทำไปแล้วแบบมีความสุขไปอย่างนี้ใช่ไหมคะเนาะเกดนำเทคนิคง่ายๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆเลยนะคะ บางคนอาจจะได้ยินเสียงระแวงจากคนรอบข้าง ดังเข้ามาเลยโฮ้ยไหนบอกลดน้ำหนักไง ยังเห็นอ้วนเหมือนเดิมอยู่เลย หน้าก็ยังไม่เห็นเป็น V shape เลยพุงก็ยังมีอยู่เลยทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะเก็บมาคิดแล้วกลายเป็นว่าเครียดกับคำพูดของคนรอบข้างกลายเป็นว่า ไม่มีความสุข ไม่มีความสุขเลยกับการลดน้ำหนักครั้งนี้ใช่ไหมคะทำให้การลดน้ำหนักของเราไม่ได้ผลไม่เห็นผล เพราะฉะนั้นเลยข้อแรกของการลดน้ำหนักให้ตัวเองสุขภาพดีไปยาวๆเลยเพราะว่าในการที่เราจะสุขภาพดีไม่ใช่เราจะทำแค่ให้ได้ผลแค่ในเดือนนี้หรือ3เดือนข้างหน้าแค่นั้นแต่เราต้องการให้รูปร่างและสุขภาพของเรายืนยาวไปตลอดชีวิตกันเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำมันให้มีความสุขโอเคไหมคะอย่าทำตามเสียงเรียกร้องของคนอื่นแต่ให้ทำตามหัวใจของเราเองเนาะคือแบบบางทีอ่ะ เราอาจจะมีความคิดเล็กๆในใจของเราก็ได้ว่า ไปแอบมองไปแล้วชุดสวยๆชุดหนึ่ง แต่ไซส์มันไม่ได้อ่ะมันต้องลดหน้าท้องลงสักนิดนึงแล้วมันจะเอวคอดสวยเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็เก็บมาไว้ในใจแล้วฉันอยากได้ชุดนั้นน่ะ ฉันต้องตั้งใจอีกนิดนึงนะเพื่อที่ว่าพอฉันรูปร่างดีแล้วสุขภาพฉันดีแล้วฉันจะได้ใส่ชุดสวยๆแบบนั้น ทำตามหัวใจที่เราเรียกร้องไม่ต้องทำตามคำเรียกร้องของคนอื่นเพราะคำเรียกร้องของคนอื่นคนนู้นพูดอย่างนั้นคนนั้นพูดอย่างนี้เราไม่มีทางทำตามเสียงของคนอื่นได้ทุกคนใช่ไหมคะไม่งั้นเครียดตายเลยถ้าให้ทำตามของคนอื่นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทำตามความรู้สึกของตัวเองตัวเองชอบแบบไหน พอใจแบบนี้หรือยังหรือแบบว่าโอ๊ยอยากมีแบบกล้ามขึ้นมานิดๆให้เป็นมัดๆพอแบบว่าใส่เสื้อกล้ามแล้วดูสวยอะไรเงี้ยเราก็ fit firm ของเราไปใช่ไหมคะอ้าว weight training อะไรของเราไปตามสไตล์ของเราที่เราชอบค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆไม่ต้องหักโหมมากจนเกินไปเพราะว่าการที่เราค่อยเป็นค่อยไปผลลัพธ์ที่ได้มันจะยั่งยืนมากกว่าที่เราหักโหม แน่นอนคนที่หักโหมมันลงเร็วก็จริงแต่ผลเอฟเฟกต์ที่มันจะย้อนกลับมาการ yoyo effect มันก็จะมีมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นการที่เราค่อยๆ ขั้นเป็นขั้นบันไดไปใช่ไหมคะค่อยๆมีความสุขกับการลดน้ำหนักกับการดูแลตัวเองไปแบบฉบับของเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแบบนั้นเราจะมีความสุขมากกว่าโอเคไหมคะเนาะฝากเพื่อนๆไว้จะทำอะไรขอให้มีความสุขเพราะเราต้องทำมันไปตลอดชีวิตเลย ขอบคุณมากค่ะ